ในกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวนี้มีสถานที่มากมายที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองหลวงของประเทศไทย แต่ว่าที่หนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักกันแน่ๆ นั่นก็คือ เยาวราช ถนนเยาวราชเป็นแหล่งชุมชนชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก เป็นย่านธุรกิจการค้า การเงิน การธนาคาร ร้านทอง ภัตตาคาร ร้านอาหาร และก็ร้านค้าจำนวนมากมาย รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครด้วย ซึ่งก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพมหานคร จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเอง และถือเป็นไชน่าทาวน์หรือชุมชนชาวจีนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ และถนนสายนี้บอกได้เลยว่าเป็นถนนที่ไม่เคยหลับไหล เพราะชีวิตของทุกคนดำเนินอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่เช้าจนค่ำ และไฮไลท์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวถนนเยาวราชก็คือ การมาดื่มด่ำความสุขในยามค่ำคืนนั่นเองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวนะครับพาคุณผู้ชมมากันที่ถนนและก็ย่านของคนจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแน่นอนว่าเป็นที่อื่นไปไม่ได้นอกจากเยาวราชนั่นเองครับเขาว่าว่าที่นี่เป็นที่ที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับถนนสายนี้เขาเรียกว่าถนนสายมังกรหัวมังกรเนี่ยอยู่ที่วงเวียนโอเดียนส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าท้องมังกรครับแล้วก็ยาวไปจนสุดเส้นก็คือหางมังกรนั่นเองว่ากันว่าใครที่เกิดและเติบโตที่นี่นะครับได้ดิบได้ดีกันทุกคนเลยแหละครับ
ถนนเยาวราชเป็นถนนสายหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ ระยะทางความยาวเนี่ยตลอดเส้นทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เมตร หรือประมาณกิโลเมตรครึ่งนั่นเอง ได้รับการกล่าวขนานนามว่าเป็นถนนมังกร มีจุดเริ่มต้นของหัวมังกรที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา บริเวณวงเวียนโอเดียน ท้องมังกรก็อยู่ที่บริเวณตลาดเก่าเยาวราช และไปสิ้นสุดปลายหางมังกรที่บริเวณปลายสุดของถนน สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้ระยะเวลาในการตัดถนนถึง แปด ปีด้วยกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ จนถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เพื่อให้เยาวราชกลายเป็นสถานที่สำหรับส่งเสริมการค้าขาย เดิมทีชื่อถนนยุพราช และได้โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าถนนเยาวราช สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของถนนเยาวราชก็คือ เรื่องของฮวงจุ้ยนั่นเอง ซึ่งในหลักการของฮวงจุ้ยนั้น ถนนเส้นนี้ถือได้ว่าเป็นถนนที่มีความโค้งอ่อนช้อย มีเส้นมีสายเหมือนมังกรกำลังเลื้อย มองหัวถนนจะไม่เห็นปลายของถนน นี่เขาเรียกว่าโค้งเชิงน้ำใจ ทิศทางของอาคารที่ตั้งอยู่บนถนนเยาวราช และถนนที่ขนานกันอย่างถนนทรงวาด ถือเป็นทิศทางที่ดี ซึ่งเจ้าสัวมหาเศรษฐีในปัจจุบันหลายๆคน ก็เกิดและก็เติบโตในย่านนี้ ดังนั้นฮวงจุ้ยที่ดีจึงควรมีองค์ประกอบที่ดีทั้งทำเลชัยภูมิ และทิศทางตำแหน่งต่างๆที่สำคัญ ก็จะทำให้ฮวงจุ้ยในย่านนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ในอดีต เยาวราชเป็นแหล่งรวบรวมความบันเทิงไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์หรือว่าโรงงิ้วจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันก็เลิกกิจการไปเกือบหมดแล้ว รวมถึงมีอาคาร เจ็ด ชั้น ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดของประเทศไทยในเวลานั้นด้วย สะท้อนให้เห็นภาพความรุ่งเรืองของพื้นที่แห่งนี้ และแม้ว่าวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดศูนย์กลางการค้าใหม่ๆ แต่เยาวราชก็ยังคงเป็นย่านการค้าชุมชนชาวจีนที่ไม่เคยเสื่อมคลาย และยังคงเสน่ห์การค้าแบบดั้งเดิมไว้ได้พอสมควร
คือมันก็ เป็นร้านเดิมนะ หลายๆร้านคือร้านเดิมเลยแต่ว่าเหมือน รีโนเวทร้านใหม่ทำให้ร้านมันดูแบบ ทันสมัยขึ้นอะแต่มันก็คือร้านเดิมเลย
ในส่วนของที่อยู่อาศัยที่ดินส่วนใหญ่ของย่านเยาวราชเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นการอยู่อาศัยแบบสิทธิการเช่าระยะยาวโดยในอดีตคนที่ค้าขายย่านนี้ก็จะเปิดร้านด้านล่างและใช้ด้านบนเพื่อการอยู่อาศัย แต่ปัจจุบันคนที่เป็นคนดั้งเดิมแม้จะยังทำการค้าอยู่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้อาศัยอยู่ชั้นบนของร้านแล้วก็จะให้ลูกน้องเข้าไปอยู่อาศัยแทนส่วนตัวเองก็จะขยับออกไปอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือหาซื้อบ้านใหม่หรือไม่ก็อาจจะสร้างบ้านเองบริเวณชานเมืองกรุงเทพนั่นเอง
ร้านนี้ก็เก่าแก่มากต้องแก่แค่ไหนต้องหันไปดูเจ้าของร้านอะ เอาจริงๆเมื่อก่อนมาเยาวราชเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องของที่จอดนะแต่เดี๋ยวนี้มันมี เอ็ม อาร์ ที ขึ้นน่ะถนนแปลงนาม ก็สะดวกนะคือเวลาจะมาเยาวราชแค่ขึ้น เอ็ม อาร์ ที ก็ถึงแล้วอะ
สำหรับโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงินหัวลำโพงถึงบางแคก็จะผ่านเยาวราชที่สถานีวัดมังกรทำให้การเดินทางจากใจกลางธุรกิจใหม่สู่เมืองเก่าได้สะดวกมากยิ่งขึ้นซึ่งนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างประเมินว่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ย่านเยาวราชมีการเปลี่ยนแปลงรอบใหม่เพราะคนเดินทางมาสะดวกมากยิ่งขึ้นก็จะเริ่มเห็นการลงทุนใหม่ๆในย่านเยาวราชมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรื้ออาคารเก่าสร้างเป็น community mall ปรับปรุงร้านค้าเก่าให้เป็นโมเดิร์นคลาสสิกคือมีความทันสมัยภายใต้กลิ่นอายแบบดั้งเดิมส่วนที่ดินที่ขายกรรมสิทธิ์ได้ก็เริ่มมีการพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยใจกลางเยาวราชเจาะกลุ่มคนเยาวราชเดิมและกลุ่มนักลงทุนรวมถึงธุรกิจโรงแรมในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงที่มีโอกาสขยายตัวรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางหลั่งไหลกันมามากยิ่งขึ้นด้วย
มาที่นี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะเยาวราชอ่ะ แล้วก็ เหมือนกับ ทุกๆปีที่มาเดินทุกๆครั้งที่มาเดินมัน ฟีลลิ่งมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เออมันไม่เปลี่ยนอ่ะมันคือสามารถคงความเก่าคงความเก๋ามีความคลาสสิกแต่บางสิ่งบางอย่างถึงแม้มันจะเปลี่ยนไปบ้างมันจะแบบไป renovate ไปทำอะไร แต่อารมณ์การมาเดินมันยังเหมือนเดิมนะ ดีอ่ะ เคยคิดเหมือนกันนะว่าวันหนึ่ง มันจะแบบ เหมือนแบบคนจะ คนมันจะหายไปอ่ะ ไปไปมาไม่หายอ่ะ เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย วัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่ เป็นวัดที่ ใหญ่ สวยแล้วก็ข้างในวัดเนี่ยก็จะมีองค์เทพเจ้าที่คนจีนเขานับถือ ครบทุกพระองค์เลยนะเป็นอีกวัดหนึ่งที่มาบ่อยมากเพราะว่าที่บ้านชอบพามา
วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่บางคนก็เรียกว่าวัดมังกรเพราะคำว่าเล่งหรือเล้งในภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่ามังกรส่วนคำว่าเน่ยแปลว่าดอกบัวและคำว่ายี่ก็แปลว่าวัด ชื่อวัดอย่างเป็นทางการก็คือวัดมังกรกมลาวาสได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ใช้เวลาก่อสร้างถึงแปดปีกว่าจะแล้วเสร็จมีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นทางแบบจีนตอนใต้ของสกุลช่างแต้จิ๋วโดยวางแปลนตามแบบวัดหลวงก็คือมีวิหารท้าวจตุโลกบาลเป็นวิหารแรกตรงกลางเป็นพระอุโบสถข้างหลังพระอุโบสถเป็นวิหารเทพเจ้าการสร้างใช้ไม้และอิฐเป็นวัสดุสำคัญวัดแห่งนี้ถือเป็นวัดที่สำคัญและเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวต่างชาติด้วยซึ่งก็จะนิยมไปกราบไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าไฉสิงเอี๊ยะเพื่อแก้ปีชงและก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์นั่นเองครับ เยาวราชทุกวันนี้ถือเป็นย่านการค้าสำคัญที่มีชีวิตชีวาอยู่ตลอดทั้งวัน โดยกลางวันก็จะเป็นการค้าแบบดั้งเดิม ส่วนช่วงเย็นจนถึงค่ำมืดก็จะเป็นร้านอาหารในแบบสตรีทฟู้ด มีร้านอาหารริมทางเรียงรายตลอดทั้งสองฝั่งถนน ซึ่งแต่ละร้านก็มีชื่อเสียงในเรื่องของความอร่อย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ข้าว หมูสะเต๊ะ หอยทอด ผัดไทย ก๋วยจั๊บ น้ำเต้าหู้ หรือว่าขนมผลไม้มากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละร้านก็ล้วนแล้วแต่มีจุดเด่นและก็มีลูกค้ามาต่อคิวรอลิ้มลองความอร่อยกันแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว
มาถึงเยาวราชแล้วอ่ะถ้าไม่กินอะไร อะไรก็ไม่ได้นะ นี่เขาบอกว่าร้านเนี้ยข้าวต้มโบราณเป็นข้าวต้มกระดูกหมู อันนี้ใส่ไข่อันนี้ไม่ใส่ไข่อันเนี้ยปลาท่องโกกรอบ เขาบอกอร่อยมากอร่อยต้องกินน้ำเยอะๆ น้ำซุป อันนี้ อันนี้กี่ปีแล้วครับ
อ่าอันนี้คือเริ่มแรกนั่นน่ะใช้กระป๋องนมตาหมี
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เขาก็ไม่มีไปแล้วก็ตอนหลังก็คือ สั่งทำเป็นกระป๋องสแตนเลส
อ๋อโอ้
ก็ต้องสั่งทำพอนานมาก็เดี๋ยวนี้ก็มีผลิตขายแล้ว
โหแต่ แต่นี่คือข้าวต้มแบบว่า
ใส่ตังใส่ใส่ต้นหอม
โอ้
ก็มีใส่ไข่
นี่คือสูตรโบราณเลยคือแบบว่าต้มกระดูกหมูเข้าไปกับน้ำซุปกับข้าวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
โอ้ โกครับร้านข้าวต้มนี้เปิดมานานยังครับเนี่ย
อ่าใกล้สี่สิบแปดปีได้แล้ว
สี่สิบแปดปีก็เรียกว่าอยู่ที่นี่มา อยู่มานานแค่ไหนครับ
อ่าอยู่มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อยู่ตั้งแต่เกิดเลย
ค่ะ
ขอโทษนะโกโกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าตอนนี้อายุหกสิบสามแล้วค่ะ
โอ้ถ้างั้นเล่าให้ผมฟัง เยาวราชในความทรงจำของโกตั้งแต่สมัย ตั้งแต่นานตั้งแต่รู้จักเยาวราชนี้เลยอ่ะจนถึงทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับโก
ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะตอนเด็กๆทางนี้ยังมีรถรางเลยนะคะ
โอ้มีรถรางแถวนี้ด้วยเหรอผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นรถไฟฟ้าไปแล้วเนี่ย
ร้อยร้อยสามสิบ ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยทางรถรางอยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ อ่าเพิ่งโละไปเมื่อประมาณสัก ห้าจะห้าสิบปีได้แล้วค่ะ
อืม
ห้าสิบปีนะนะห้า
แล้ว ย่านเยาวราช ความ ความเปลี่ยนแปลงแถวนี้มัน ความรู้สึกของโกโกรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เปลี่ยนแปลงเยอะเริ่มตั้งแต่มีรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ เมื่อก่อนก็อยู่กันแบบชาวบ้านชาวบ้านพอรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็ความเจริญก็เข้ามาผู้คนก็เข้ามาเยอะค่ะ
สังคมของคนจีนที่นี่โกคิดว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็ใช้ชีวิตแบบ เรียบๆง่าย
มันมีช่วงหนึ่งที่มันมีโควิดเข้ามา
ๆค่ะโอ้
ในช่วงที่โควิดแถวนี้มันเป็นยังไงบ้างครับเยาวราช
ก็ก็เดือดร้อนกันล่ะค่ะ เดือดร้อนกันมากเดือดร้อนกันทุกคน ก็
แล้วร้านตอนช่วงโควิดร้านเป็นไงครับ
หายหายไปสามเดือนค่ะไม่ได้ขายไปสามเดือนเลยค่ะ
ไม่ได้ขายเลยครับ แล้วทำไงครับช่วงนั้น
ก็ กิน กินเงินขุดจากมาดินน่ะ <laughs>
แล้วพอหลังจากที่โควิดช่วงนี้พอมันดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นเยอะไหมครับ
ก็ก็ได้อยู่ค่ะก็ลูกค้าก็เข้ามากลับเข้ามาได้อยู่ค่ะ
เอาจริงๆนะคุณผู้ชม ในช่วงโควิดเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันก็เปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็เศรษฐกิจ ก็แย่ แต่สิ่งหนึ่งที่โควิดไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนได้ก็คือเรื่องของคนเนี่ยแหละ วิถีชีวิตของคนที่นี่เขายังเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม และตอนนี้ สถานการณ์โควิดมันก็ดีขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คือคนไทยนี่แหละน่าจะต้องช่วยกัน เพราะเศรษฐกิจที่มันจะดีขึ้นได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากคนในชาติก่อน ผมว่า จนถึงตอนนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันกำลังจะดีขึ้นแหละ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็เปิดประเทศแล้วนะคะนักท่องเที่ยวก็เข้ามาได้นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันมาตรการต่างๆที่หลายประเทศอาจจะเข้มงวดที่พรมแดนในช่วงโควิดตอนนี้ก็ผ่อนคลายนะคะก็จะเป็นโอกาสดีที่ทำให้เรากลับมาฟื้นตัวค้าขายกับประเทศคู่ค้าของเรานะคะโดยเฉพาะประเทศสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นประเทศในอาเซียนเองนะคะหรือประเทศที่ไทยเราอาจจะมีความตกลงการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ ด้วยนะคะก็จะเป็นโอกาส ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ ผู้ประกอบการอาจจะต้องให้ความสำคัญกับการติดตามว่าตลาดเนี่ยต้องการอะไรหรือผู้บริโภคในตลาดต้องการอะไรนะคะจากการประชุม เอเปก ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่า หลายประเทศในเขตเศรษฐกิจ เอเปก เนี่ยย้ำแล้วก็เห็นด้วยกับความสำคัญในเรื่อง บี ซี จี นะคะก็คือการผลิตต่างๆเนี่ยกระบวนการผลิตจะต้องให้ความสำคัญกับการรักโลกนะคะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็กระบวนการนี้ก็อาจจะช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งก็มองว่าอันนี้ก็เป็นเทรนด์นะคะซึ่งผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่อาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยเพื่อที่จะทำให้สินค้าของไทยเป็นที่ต้องการในตลาดโลกค่ะ ก็ก็คิดว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่ เขตเศรษฐกิจเอเปกถึงยี่สิบเอ็ดเขตเศรษฐกิจเนี่ยได้เข้ามานะคะเพราะว่านอกจากภาครัฐที่จะเข้ามาแล้วนะคะก็ยังมีการประชุมของภาคเอกชนนะคะก็เป็นโอกาสให้เกิดการจับคู่ธุรกิจนะคะระหว่างภาคเอกชนไทยกับภาคเอกชนของเอเปกและขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีโอกาสเข้าไปเยือนนะคะยังอาจจะเป็น สถานประกอบการนะคะหรือว่าอย่างเขต อี อี ซี นะคะซึ่งเราก็ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นเขตที่เราเตรียมไว้ที่จะดึงดูดการลงทุนเข้ามาในประเทศนะคะ นอกจากนี้นะคะนอกจากการประชุม ระดับเวทีของเอเปกนะคะในระหว่างนั้นประเทศไทยเองโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอย่างท่านรองนายกจุรินทร์ท่านก็ได้มีโอกาสพบหารือสองฝ่ายกับประเทศคู่ค้าสำคัญนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันถึงโอกาสในการร่วมมือทางเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นออสเตรเลียญี่ปุ่นหรือว่าสหรัฐค่ะ ค่ะก็จะเห็นได้ชัดนะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้แทน เขตเศรษฐกิจเอเปกที่มาเข้าร่วมอะค่ะนอกจากเขาจะมีการประชุมในห้องประชุมแล้วนะคะหลังจากการประชุมเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญนะคะสอบถามถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะร้านอาหารไทยที่เขาจะไปนะคะก็ทราบว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญมากแล้วเขาก็ชื่นชมนะคะความอร่อยอร่อยรสชาติของอาหารไทยนะคะก็มีหลายที่ที่เขาไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเยาวราชนะคะเขาก็สนใจสตรีทฟู้ดของเรานะคะหรือว่าแหล่งจับจ่ายใช้สอยนะคะตลาดต่างๆของประเทศไทยรวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวก็คิดว่าเป็นการเปิดประตูประเทศนะคะให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเห็นความพร้อมของไทยนะคะโดยเฉพาะรัฐบาลเองตอนนี้ก็ผ่อนคลายนะคะในในเรื่องมาตรการโควิดนะคะไม่ได้ต้องตรวจหรือว่าไม่ต้องกักตัวตอนเข้าประเทศนะคะนักท่องเที่ยวก็จะมาง่ายขึ้นแล้วก็หลาย หลายคนนะคะซึ่งเป็นผู้เข้าประชุมจากเอเปกก็มองว่าเขากลับไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะพาครอบครัวกลับมาเที่ยวประเทศไทยนะคะก็คิดว่าจะเป็นโอกาสดีแล้วนอกจากที่กรุงเทพอะค่ะเขาให้ความสำคัญบางคนก็อยู่ต่อนะคะเพื่อไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะหรือว่าภาคใต้ของไทยด้วย
แน่นอนว่าจุดเด่นของเยาวราชก็คือสตรีทฟู้ดอันเลื่องชื่อที่เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็ทำให้เยาวราชเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศไทย แต่ทว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ได้พรากชีวิตชีวาของย่านเศรษฐกิจแห่งนี้นักท่องเที่ยวบางตาอย่างเห็นได้ชัดพ่อค้าแม่ค้าก็ขาดรายได้ แต่ในวันนี้เมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายประชาชนได้รับวัคซีนป้องกันกันมากขึ้นและรัฐบาลเองก็ประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นเราจึงได้เห็นเยาวราชกลับฟื้นมามีชีวิตอีกครั้ง จำนวนนักท่องเที่ยวที่น้อยลงในช่วงสองปีที่ผ่านมาในวันนี้เยาวราชกลับมาคึกคักเหมือนเช่นเคยนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างเดินทางช็อปชิมชิลกับสตรีทฟู้ดกันแน่นขนาด โดยเฉพาะร้านดังที่ผู้คนยอมเข้าคิวยาวเพื่อให้ได้ลิ้มรสชาติความอร่อยอย่างดั้งเดิมในวันนี้เยาวราชกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและก็ทำให้ชีวิตของประชาชนได้ฟื้นตัวอีกครั้งด้วยทั้งยังเป็นพื้นที่แสดงความสามารถให้ทุกคนได้รู้ว่าสตรีทฟู้ดและคนไทยก็มีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยทีเดียว
โจ้อยู่แถวนี้มาตั้งแต่เด็กเลยไหมเนี่ย
อ่าอยู่ตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่เกิดเลย อยู่มาสามสิบแปดปีอะ
สามสิบแปดปี
ครับ
เล่าให้ฟังเลยตั้งแต่ชีวิตเราเด็กๆมาอยู่ที่นี่มาจนถึงตอนเนี้ย เราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ก็เห็นผู้คนเปลี่ยนไป คนจีนก็ มาแล้วก็ ทำงานค้าขายก็ดีขึ้น คนไทยก็มาคนไทยก็มาเยอะ ตอนนี้ก็ที่เห็นตอนนี้ก็มีพวกพม่าแรงงานพม่าก็เข้ามาครับ
คนจีนที่เขาอยู่กันที่นี่ตั้งแต่สมัยรุ่นอากงอาม่าจนมาถึงรุ่นโจ ความสัมพันธ์หรือความใกล้ชิดเขายังเหมือนเดิมปะ
ก็ยังเหมือนเดิม
คนจีนเขายังรักกันแบบนี้เนาะ
ก็ก็อยู่เป็นก็อยู่เป็นครอบครัว
มันมีช่วงที่โควิดมันระบาด เยาวราชเป็นไงบ้างตอนนั้น
ช่วงนั้นเงียบ ช่วงนั้นแบบโอ้ตอน ช่วงโควิดมาแรกๆนี่ก็ก็ก็เงียบก็กลัวเพราะเป็น เยาวราชต่างชาติเยอะ คนไปเที่ยวเยอะคน ต่างประเทศมาเที่ยวเยอะ
แต่เมื่อกี้ตอนเดินๆอ่ะ คือเหมือนฝรั่งกลับมาเยอะขึ้นนะ
มาเยอะช่วงนี้ช่วงนี้ฝรั่งกลับมาแล้วฮะฝรั่งกลับมาแล้วแต่คนจีนก็คนจีนแผ่นดินใหญ่ก็ยังยังยังสู้ฝรั่งไม่ได้ตอนนี้ฝรั่งกลับมาเยอะฝรั่งต่างชาติ ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาคึกคักแล้วฮะ
แต่ว่ามาตรการอะไรคือไม่เราเราเห็นส่วนใหญ่คนที่เป็นคนต่างชาติที่เขามาบางทีก็จะแบบว่าไม่ค่อยใส่หน้ากงไม่ค่อยใส่หน้ากากคือเขาจะแบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาปลอดภัยกับสิ่งเหล่านี้แล้ว
ก็ ก็เขามาแล้วเราก็ต้องดูไอ้เขาประเทศเขาเปิดเสรีแล้วก็ประเทศเราก็เปิดแล้วอะครับ
สิ่งที่เราชอบที่สุด ที่แบบเราได้เกิดเป็นคนเยาวราชคือมันเป็นแบบว่าย่านแบบ คนจีนนะเนาะ มันมีความภูมิใจหรือว่าเรารู้สึกแบบเกิดมาที่นี่แล้วเรารู้สึกชอบอะไรที่นี่บ้าง
ก็ชอบชีวิตที่นี่ ชอบชีวิตที่นี่ชอบความเป็นอยู่ที่นี่
เราพูดจีนได้ปะ
ได้นิดหน่อยตอนนี้ไม่ได้แล้วแหละ
แล้วภาษาไทยพูดได้ปะ
ก็ได้ตอนนี้เลยพี่
<laughs> หวังว่าอนาคตมันจะดีขึ้นไหมแถวนี้
น่าจะดีขึ้นผมอยากให้มันดีขึ้นนะผมอยากให้มันพัฒนาขึ้นอยากให้มันดูดีขึ้น ช่วงนี้มันก็ก็ดีขึ้นนะแต่ผมก็อยากให้มันดีขึ้นอยากให้กลับมาหลังโควิด อยากให้กลับมาเหมือนเหมือนเศรษฐกิจเหมือนหลังโควิดนะครับตอนนี้ก็คนทำมาค้าขายก็เริ่ม เริ่มกลับมาฟื้นตัวได้แล้ว ก็อยากให้มันดีขึ้นกว่านี้
หวังเหมือนกัน
ถนนเยาวราชนับได้ว่าบ่งบอกถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของไทยกับจีน มิตรภาพและความเกื้อหนุนซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนาน และเชื่อว่ามันจะคงอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่มีวันเสื่อมคลาย ไม่ว่าโลกจะหมุนไปอีกสักกี่รอบ แต่ก็ไม่เคยเปลี่ยนชีวิตของคนที่นี่ และที่สำคัญ ไม่เคยหยุดลมหายใจของเยาวราชได้เลย หมดเวลาลงแล้วล่ะครับอย่าพลาดกลับมาติดตามรับชมรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า เพราะคุณอาจจะยังไม่รู้ในสิ่งที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้ สวัสดีครับ